ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำกันค่ะ ก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มการกดถูกใจและผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ให้เราใช้นะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะคะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะ ใครเป็นผู้ใช้งานใหม่สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ กดมาแล้วนะคะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกแล้วก็ใส่ให้ครบถ้วนนะคะ จากนั้นกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือหากใครนะคะมี Gmail Google อยู่แล้วก็สามารถล็อกอินด้วย Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาใช้เป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ไปนะคะก็จะเป็นให้เราเลือกหมวดหมู่ค่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดแชร์ เพิ่มเพื่อน เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มถูกใจ และอื่นๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเลือกหัวข้อเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจ Facebook ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบริการค่ะ ก็จะมีบริการให้เราเลือกใช้มากมายเลยค่ะ ต่างกันที่เวลาและเรทราคานะคะ ต่อไปนะคะ ตรงลิงก์เราก็ไปนำลิงก์ของแฟนเพจที่เราจะต้องการเพิ่มยอดถูกใจและผู้ติดตามได้ค่ะ จำนวนนะคะ เราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยและค่าใช้จ่ายให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีเขียวและขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ จากนั้นถ้าใครต้องการดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อค่ะ ก็จะขึ้นออเดอร์ที่เราเคยสั่งซื้อไปนะคะ ก็จะขึ้นเลขออเดอร์ วันที่และเวลา แล้วก็จะขึ้นลิงก์ที่เราเลือกใช้นะคะ เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องของลิงก์ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีบริการที่เราเลือกใช้ค่ะ แล้วก็จะมีสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการค่ะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินนะคะ สามารถกดไปที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีช่องทางให้เลือกทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ จะได้โบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ หากเราต้องการเติมเงิน หนึ่งร้อย เราสามารถระบุจำนวนเงินนะคะ แล้วมันก็จะขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้ได้เลยค่ะ หรือเราจะบันทึกรูปภาพและไปสแกนจ่ายที่บัญชีธนาคารของเราได้เลยนะคะ ช่องทางที่สองนะคะ ก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ และช่องทางที่สามนะคะ ก็จะเป็นช่องทาง Cryptocurrency ค่ะ แต่ละช่องทางนะคะ แนะนำให้อ่านคำแนะนำให้ครบถ้วนด้วยนะคะ หากใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินไปที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้า ปัญหาการชำระเงินนะคะ สามารถเลือกหมวดหมู่และแจ้งปัญหาแจ้งเลขออเดอร์ได้เลยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ หากใครนะคะต้องการแนะนำเพื่อนไปที่เมนูแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็จะไปคัดลอกลิงก์และนำและส่งให้เพื่อนนะคะ เพื่อให้เพื่อนใช้งานเว็บไซต์นี้กันค่ะ แล้วเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าใครนะคะต้องการดูบริการทั้งหมดเพื่อใช้งานในครั้งถัดไปค่ะ ก็จะมาที่เมนูบริการทั้งหมดนะคะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกดูมากมายเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook แล้วกันค่ะ ก็จะขึ้นคำสั่งซื้อขั้นต่ำ คำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็คำอธิบายของบริการนั้นๆค่ะ เมื่อเราคลิกแล้วนะคะ ก็จะมี detail ต่างๆ ให้เราได้อ่านรายละเอียดกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูแฟนเพจ Facebook กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดกดถูกใจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ และผู้ติดตาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ เราจะทำการ refresh ค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เราอาจจะต้องรอระบบดำเนินการสักครู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดการกดถูกใจก็ขึ้นมาถึง สองร้อยเก้า เลยค่ะ และยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาถึง สองร้อยหก เลยค่ะ ก็เป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social ก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ